นี่ครับ ทีมใหญ่ชินบัญชรนะครับ ก็ได้นำพระสมเด็จ มาร่วมประกวดในงานอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ ที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่ห้องแสตมป์ทองนะครับ ตอนนี้ก็มาลงทะเบียนนะครับนะครับ อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะครับ อันนี้ก็ กำลังติดต่อแล้วก็ประสานเกี่ยวกับเรื่องลงทะเบียนอยู่นะครับ ทีมงานเจ้าปู่เจ้าย่านะครับนะครับ
ได้เสื้อเขามาจากไหนอะอยากได้บ้างยังเลยเสื้อแบบเนี้ย อยากได้เสื้อบ้างเลยอ่ะ
ทีมสุวรรณเขาเรียกทีมราชบุรีปากท่อครับ นี่ครับวันนี้เราได้ส่งพระสมเด็จเข้าประกวดนับเลย นี่เป็นเสื้อทีมเลยนะครับนี่ครับ อาจารย์ใหญ่ก็กำลังมาลงทะเบียนครับ อ่า อันนี้ทีมราชบุรีครับ นี่อาจารย์เอสห้วยแถลงครับ จากโคราชนะครับ นี่ก็มาเหมือนกันครับ มาส่งพระเข้าประกวดครับนี่ครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศอันนี้อาจารย์ สุรพลก็กำลังให้การต้อนรับนะครับ นี่ครับอาจารย์เอสอาจารย์ นี่ครับอาจารย์สุรพลก็มาการต้อนรับ เอฟ ซี ที่จะส่งพระเข้าประกวดนะครับนี่ครับ นี่ครับทุกคนก็มาลงทะเบียนที่นี่นะครับ ลงทะเบียนก่อน แล้วก็นี่ครับ อาจารย์สุรพลก็จะมาดูแลนะครับ เอฟ ซี ที่ส่งเข้าประกวด นี่ครับ
เกจิที่เขียนยันอักขระพวกนี้เป็นภาษาเขา ก็มีหลายองค์อยู่อย่างเช่น
กำลังลงทะเบียนนะครับ
ถ้าเป็นหลวงพ่อ ที่เคยเห็นอยู่นะก็จะเป็น
มีการแสดงบัตรประชาชนแล้วก็ลงชื่อลงทะเบียนนะครับ
หลวงพ่อที่เคยเห็นในหลายเหรียญนะก็จะเป็นหลวงพ่อ พี่บูพี่บูลหรือหลวง หลวงพ่อดิ่งเคยใช้เห็นใช้อยู่ แล้วก็ หลวงปู่ หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมวัดใหม่ใช่ไหม แล้วก็หลวงพ่อไก่วัดพญา
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
ก็เป็นลักษณะเหมือนกับภาษา ปู่หง อ๋อหงโย อ๋อวัด อ๋อนั่นเมจิ ครับ ก็มีครับหลวงปู่ทวดเป็นเหรียญ เป็นเหรียญท่าน อันนี้เป็นภาษาบาลี ครับ
นี่ทีมนี้ก็มาจากจังหวัดเชียงรายนะครับนี่
อันนี้เป็นภาษาบาลี
มาจากทั่วสารทิศนะครับนี่ก็
ประจำเดี๋ยวส่งลูกค้ามาให้ถ้าใครอยากมามานั่งตรงนี้เลย
ครับ อาจารย์พิมพ์
ไม่ต้องแล้วมีหน้าที่คนอื่นเขาทำงานหมดแล้ว
นี่ครับอาจารย์สุรพลก็จะมานั่งรอรับ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ท่านใดมาที่ศูนย์ไปรษณีย์ก็มาพบกับอาจารย์ได้นะครับเนี่ย
หัวใจพระไตรปิฎกหัวใจเศรษฐี
ที่ท่านออกมา
หรือหัวใจยุงทองพูดถึงหัวใจยุงทองก็นะครับเหรียญพระอาจารย์ฝั้น
พญายุงทอง
นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า หัวใจยุงทองนะครับ
หัวใจยุงทองนี้ก็บทพระปริตนะครับ
หัวใจยุงทอง
บท บทพระปริตที่หลวงปู่ฝั้นเอามาใช้อยู่นะครับมีประวัติพญายุงทองเวลานายพรานจะไปดักไอ้พญายุงทองตัวเนี้ยดักมันไม่ได้สักทีไอ้พญายุงทองตัวผู้ตัวเนี้ย มันเก่งมันมีคาถาของมัน มันท่องคาถาตรงนี้ได้ มันก็ ออกไปหากิน นายพรานนี่นะครับ
แล้วก็
ไปล่าออกมานี่ล่าไม่ได้สักทีนะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานี่แหละนะครับหัวใจยุงทองแต่ว่าถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ่า ครับอ่าใช่ใช่ เพราะว่าบางทีก็ลืมๆเพิ่งจะมาเล่าสู่กันฟัง
จำไม่ได้ แต่ แต่จริงๆแล้วจะมีมุตตานังมีมุตติมายะอะไรนี่แหละครับหัวใจยุงทองนะครับ
นะครับ ครับ อ่า
เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นหัวใจยุงทองเนี่ยเราสันนิษฐานได้อย่างเดียวว่า นกยูงเนี่ย
ครับ
สวยตรงไหนครับ
ตรงหาง
สวยตรงหางเมื่อเขารำแพนนะครับผมจะเห็นนกยูงประจำนะครับอยู่ลพบุรีก็จะปั่นจักรยานไปที่
ครับ
วัดเขาจีนแลนะครับซึ่งมีนกยูงประมาณเป็นร้อยๆตัวนะครับก็จะหากินไปกินมาแล้วก็ อารมณ์ดีเขาก็จะแผนหางให้ดู
ใช่ใช่
ครับซึ่งสวยมากนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติที่สร้างสรรค์เข้ามาหรือว่า ด้วยด้วยจิตใจเขาอาจจะ อะไรอ่ะอารมณ์ดี
ครับอารมณ์ดี
นะครับถึงเขาจะแผนหางให้ดูสวยงามมากนะครับเป็นสวยงามธรรมชาติ
เขาจะลำแพนออกมา เขาเรียกว่าลำแพนมันจะเกาออกมา
เขาเรียกว่ายุงรำแพน
สวยงามนะครับ เนี่ยครับเขาว่าจะไปจับมาในประวัตินะครับจับไม่ได้หรอกพญายุงทองเนี่ยมีพญายุงตัวนี้จับไม่ได้พระราชาอยากได้ไงให้ไปจับพญายุงตัวนี้มาในประวัตินะ
ครับ
จับไม่ได้สักที เลยมาได้วิชาอีกวิชาหนึ่งคือต้องเอาตัวเมียไปล่อ
ครับในช่วงนี้ก็ สมาชิกก็ยัง ห่างๆอยู่นะครับกำลังเดินทางเข้ามาบ้างนะครับก็
ครับ
จะขออนุญาต คุยกับอาจารย์ศิลป์ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ยังยังยังไม่จบในเรื่อง
ครับ
ยันหลังเหรียญนะครับ
อ่าครับ
ดังนั้นใครใครใครที่ชมชอบในเรื่องของเหรียญนะครับพยายามไปดูสิครับว่าหลังเหรียญของท่าน เขียนด้วยหัวใจอะไรนะครับเมื่อเขียนด้วยหัวใจยุงทองท่านก็ไปหาคำแปลมาว่าหัวใจยุงทองเนี่ย มีความหมายอย่างไรนะครับหัวใจเศรษฐี หัวใจ อะไรหัวใจพระธรรม หรือว่า นวพัทธะเนี่ยผมจำได้ว่านวพัทธะเนี่ยคืออยู่ยงคงกระพันนะครับพระอาบูก็อยู่ยงคงกระพัน แต่ถ้าพระชาลีดีเนี่ยเกี่ยวกับ
โชคลาภเงินทอง
โชคลาภ
ครับ ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ก็จะมีสูตร
ครับก็ฝากให้ท่านที่มีเหรียญนะครับไปดูหลังเหรียญของท่านว่า เขียนด้วยด้วยหัวใจอะไรแล้วท่านก็ไปหาความหมายเอานะครับเพื่อที่จะได้
นี่ก็จะส่งพระประกวดสายหลังนะครับ สำหรับ ตัวที่สองนะครับ
คล้องคล้องหรือแขวนให้ให้ตรงกับ
สโลก
เรียกว่า
นำโชคของตัวเองครับ
โชคของตัวเอง
มาเสริมของพระอะไร ถึงจะเหมาะสมแล้วก็ถึงจะทำให้ ชีวิตดีขึ้นนะครับ ทุกคนก็อยากห้อยพระแล้วให้มีสิ่งดีๆเข้ามา
คณะกรรมการก็ได้รับพระมาแล้วก็จะตรวจส่องนะครับ
ห้อยพระแล้วมีวิชาติดตัวแล้ว บางคนมีเรื่องบ่อยก็ต้องไปสายบู๊
ตรวจเช็ค
คนไหนค้าขายคนไหนอยากเสริมลาภเสริมบารมีก็ต้องคล้องเหรียญที่ เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมหรือโชคลาภตรงนี้อาจารย์พูดถึงตรงนี้
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าคนก็จะหาเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภนะครับเสริมบารมีด้วยเมตตามหานิยม
เหนียวบูบูไม่ค่อยมีแล้ว
ซึ่งก็ไม่ผิดหรอกครับถ้าใครจะแขวนพระสมเด็จ
นะครับเอฟ ซี ก็จะ
โชคลาภแล้วก็มหานิยมนะครับเมตตามหานิยม
ลงทะเบียนนะครับ
ตรงนี้ครับแสวงหากันเยอะมากนะครับเหนียวบูบูไม่ค่อยมีคนเอาแล้วเพราะว่าไปไม่รอดนะครับไม่ใช่ว่าไปไม่รอดหมายถึงว่าเลี้ยงชีวิตไม่รอดนะครับเพราะว่ามัวแต่เหนียวเหนียวบูบูแต่เศรษฐกิจตอนนี้นะครับมันทำให้มันบูไม่ออกแล้วนะครับต้องต่อสู้ด้วย พลังแรงงานที่ต้องหาเลี้ยงชีพต้องหางานอยู่ได้นะครับครอบครัวหนีหมดนะครับไม่ใช่ว่าชีวิตไม่ดีนะครับมันจะไปไม่ได้
พูดถึงพูดถึงบูเนี่ยก็เมื่อก่อนเป็นเด็กๆนะครับเคยเห็นพ่อเขาใส่ เขาแขวนพระปิดตาซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกว่าสมัยพ่อใส่พระปิดตาเนี่ยพระปิดตาตัวนี้สีอะไรนะครับแต่ก็บอกว่าพระปิดตาเนี่ย
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เป็นแนว แนว แนว
แล้วก็จะ
ด้วยแล้วก็
ทำคลิปบรรยากาศในการประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สักไปเป็นระยะระยะนะครับ
เป็นเมตตา
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เป็นเมตตามหานิยมในการค้าขาย ก็ได้นะครับ
อาจารย์ลองแนะนำที่ปิดตาตรงนี้หมายถึงหลวงปู่อะไรถ้าได้มาห้อยแล้วจะดียังไงอาจารย์ ที่อาจารย์เล่ามา